รู้แล้วให้รีบหนี สิบ ลางบอกเหตุสัญญาณเตือนก่อนเกิดภัยพิบัติ ก่อนจะไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทางช่องของเราด้วยนะคะ ภูมิปัญญาการเตือนภัยในแต่ละท้องถิ่นมักมาจากความช่างสังเกต ช่างจด ช่างจำ และเล่าขานต่อๆกันมา จนกลายเป็นความเชื่อโบราณที่ยังไม่มีการเชื่อมโยงกับหลักทางวิทยาศาสตร์ หากหลายต่อหลายครั้งการสืบต่อความเชื่อเป็นทอดๆนั้น กลับสามารถช่วยเป็นเกราะกำบัง ช่วยปกป้องสิ่งมีชีวิตและทรัพย์สินได้อย่างดี จนทำให้เหล่านักวิทยาศาสตร์พากันร่วมไขปริศนาเหล่านั้น ทำให้สัญชาตญาณเหล่านั้นได้รับการถ่ายทอด จนปูพื้นฐานความรู้ผสมผสานวิทยาศาสตร์หลายแขนงเข้าด้วยกัน ทั้งด้านภูมิศาสตร์ สิ่งแวดล้อม การเรียนรู้พฤติกรรมของสัตว์เป็นต้นดังที่ชาวยุคเบบี้บูมหรือชาวเจน เอ็กซ์ จะคุ้นเคยกับคำเตือนโบร่ำโบราณที่เล่าขานต่อกันมาในยามใดที่เห็นมดขนไข่ ไม่นานนักฝนจะตกหนัก ฟ้าจะคะนองแรง ซึ่งกระบวนการทั้งหมดทางธรรมชาตินี้ล้วนอธิบายได้ตามหลักวิทยาศาสตร์ นั่นคือมดเป็นสัตว์ที่มีโสตประสาทในการรับความรู้สึกได้ดีกว่ามนุษย์มันสามารถใช้หนวดประหนึ่งเครื่องตรวจวัดความชื้นในอากาศได้อย่างดี วันนี้เราจึงได้รวบรวมสัญญาณต่างๆ ลางบอกเหตุจากภัยพิบัติธรรมชาติว่าจะมีอะไรบ้าง ข้อที่หนึ่ง ท้องฟ้าเป็นสีเขียวครึ้ม หากเห็นท้องฟ้าเปลี่ยนเป็นสีเขียวอมเขียว นั่นแสดงว่าพื้นที่นั้นจะเกิดพายุฝนที่มีลูกเห็บขนาดใหญ่ ฟ้าคะนอง ลมกันโชกรุนแรง และอาจถึงระดับที่เกิดพายุทอร์นาโด ดังนั้นจึงควรหาที่หลบทันที ข้อที่สอง ผมชี้ตั้งชัน หากเกิดพายุฝนฟ้าคะนองในพื้นที่ อันตรายจากฟ้าผ่ายังคงเป็นสิ่งที่ผู้คนมีความหวาดกลัวและหวาดระแวง การก่อเกิดของฟ้าผ่าจะมีขึ้นหลังจากที่ประจุไฟฟ้าจำนวนหนึ่งก่อตัวระหว่างก้อนเมฆและท้องฟ้า จนบางครั้งสามารถทำให้รู้สึกถึงพลังของการสะสมได้ จนบางคนเส้นผมและขนตามร่างกายตั้งชัน บางครั้งมีความรู้สึกแสบคันตามร่างกาย จนถึงการได้ยินเสียงรบกวนเบาๆ ตามเครื่องประดับโลหะในร่างกาย หากรู้สึกถึงอาการอย่างใดอย่างหนึ่ง โปรดจำไว้เลยว่าให้รีบหาที่กำบังที่ไม่ใช่การหลบใต้ต้นไม้ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ หรือหากไม่มีที่สามารถที่จะหลบกำบังเลย ก็ให้รีบหมอบต่ำ เอามือปิดหู และสัมผัสพื้นให้น้อยที่สุดนอกจากนี้ให้ทิ้งเครื่องมือหรือเครื่องประดับโลหะในตัวหรือใกล้ตัว รอจนสัญญาณตามร่างกายเริ่มบรรเทาแล้วค่อยรีบออกจากสถานที่นั้นในทันที ข้อที่สาม ลมกันโชกแรงฝนตกหนักและความแปรปรวนบ้าคลั่งของทะเล สัญญาณเตือนล่วงหน้าการเกิดพายุขนาดใหญ่และทรงพลังที่สุดอย่างเฮอริเคน ไซโคลน ไต้ฝุ่น ทุกที่ทั่วโลกจะมีสัญญาณที่คล้ายคลึงกัน นั่นคือความกดอากาศลดลงอย่างกระทันหัน การเปลี่ยนแปลงทิศทางและความเร็วลมอย่างกระทันหัน ฝนตกหนัก ลมกระโชกแรง คลื่นลมทะเลแปรปรวน รวมทั้งพฤติกรรมที่ผิดปกติของสรรพสัตว์ท้องถิ่นต่างๆ นกแมลง หรือแม้แต่ปลาจะพากันตื่นตระหนกและทิ้งที่อยู่อาศัยกันอย่างอลหม่าน หากเห็นสัญญาณเหล่านี้ให้เตรียมพร้อมและปฏิบัติตามการแจ้งเตือนของรัฐบาลอย่างเคร่งครัด ข้อที่สี่ การอพยพของสัตว์จำนวนมาก การเคลื่อนย้ายอพยพของสัตว์จำนวนมากอย่างกระทันหัน มีการบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์เกี่ยวกับเหตุการณ์แปลกประหลาดและภัยพิบัติทางธรรมชาติทุกยุคทุกสมัย โดยเฉพาะก่อนเกิดแผ่นดินไหว เหล่าสรรพสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม นก แม้กระทั่งแมลงต่างๆ ก็พากันหนีด้วยความตื่นตระหนก อันเป็นสิ่งที่ธรรมชาติได้มอบให้มีอวัยวะที่สามารถรับสัมผัสพิเศษได้อย่างละเอียด จนสามารถมีสัญชาตญาณและสั่งการจนเกิดพฤติกรรมการเอาตัวรอดได้ดี หากได้เห็นหรือได้ยินเกี่ยวกับการอพยพของสัตว์จำนวนมากจนผิดปกติ เกิดขึ้นนอกฤดูกาลหรือผิดจากพฤติกรรมตามปกติ จงตั้งสติให้ดี ให้สมมุติสิ่งที่เลวร้ายที่สุดที่อาจจะเกิดขึ้น และวางแผนดำเนินการที่เหมาะสมในแต่ละเหตุการณ์และสถานที่โดยเร็ว ข้อที่ห้า ฝูงสัตว์ล้มตายจำนวนมาก การล้มตายของสัตว์ต่างๆอย่างกระทันหัน โดยเฉพาะบนพื้น บริเวณใกล้แหล่งน้ำ หรือปลาตายในน้ำจำนวนมาก ล้วนบ่งบอกถึงสัญญาณอันตรายที่อาจเกิดจากการรั่วไหล หรือปนเปื้อนของสารเคมี ชีวภาพ กัมมันตรังสี แบคทีเรียที่อันตรายหลายชนิด สามารถพบได้ในน้ำจืดและน้ำเค็มหรืออย่างอื่น จงอยู่ให้ห่างทั้งแหล่งน้ำ ซากสัตว์ หรือแม้แต่อย่านำน้ำหรือซากเหล่านั้นมาบริโภคเด็ดขาด เพราะสารเคมีที่เป็นอันตรายส่วนใหญ่จะระเหยอย่างรวดเร็ว และบางชนิดยังสร้างผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมได้ยาวนาน ไม่ว่าจะเป็นไอระเหยที่เป็นพิษ การเกิดฟอง และการเปลี่ยนสีเป็นต้นหรือปรากฏการณ์นี้อาจเป็นไปได้ที่จะเกิดจากการปะทุของภูเขาไฟใต้ทะเลหรือใต้น้ำ แล้วปล่อยก๊าซใต้ดินจนดึงออกซิเจนออกจากน้ำ จนทำให้น้ำมีสภาพเป็นกรดอย่างรุนแรง ทำให้ปลาและสิ่งมีชีวิตอื่นๆในน้ำเกิดการตายลง ข้อที่หก กระแสน้ำที่ลดลงอย่างรวดเร็ว น้ำในมหาสมุทรลดลงอย่างรวดเร็วและกระทันหัน เป็นสัญญาณว่ากำลังเกิดคลื่นยักษ์สึนามิ ซึ่งสึนามินี้อาจจะยากต่อการสังเกตหรือเฝ้าระวังจากระบบติดตามแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นบนพื้นมหาสมุทร แต่สัญญาณที่บ่งชี้ชัดที่สุดคือการลดระดับของน้ำอย่างมหาศาลและรวดเร็วก่อนจะเห็นคลื่นเคลื่อนที่อย่างรวดเร็ว พร้อมกับเสียงดังคำรามมาแต่ไกล หากคุณเห็นปรากฏการณ์นี้ จงอย่าเสียเวลาแม้แต่เสี้ยววินาทีเดียว ให้รีบอพยพขึ้นที่สูง แม้ว่าจะยังไม่มีการเตือนภัยสึนามิก็ตาม อย่ามัวรอคำเตือนอย่างเป็นทางการ การโทรการเตือน หรือเสียงไซเรน เพราะนั่นหมายถึงชีวิต ข้อที่เจ็ด ลักษณะและรูปแบบของคลื่นตัดไขว้กัน หลายท่านคงอาจจะคิดว่าเป็นไปได้หรือ ที่เราจะพบเจอระลอกเกลียวคลื่นซัดตัดกันเป็นมุมฉากแถวชายฝั่ง อาจจะยากที่เราจะได้ประสบพบเจอ แต่ถ้าพบปรากฏการณ์ที่คลื่นตัดกันจนคล้ายแนวสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัด ก็ขอให้มีสติและรีบอยู่ให้พ้นน้ำ เพราะนั่นคือสัญญาณที่ธรรมชาติกำลังบอกเราทางกายภาพว่ามีกระแสน้ำที่รุนแรงที่จะกระชากเราออกทะเล ปรากฏการณ์นี้เกิดจากการเปลี่ยนแปลงของลมที่พัดรุนแรงจนทำให้มวลของน้ำเคลื่อนที่จนเกิดคลื่นในแนวตั้งฉากกับคลื่นของมวลน้ำอีกส่วนหนึ่งในบริเวณใกล้ชายฝั่งจนทำให้เกิดกระแสน้ำที่มีพลังความแรงถึงขั้นที่สามารถทำลายเรือได้ ขนาดเรือยังไม่สามารถต้านทานได้ แล้วร่างกายมนุษย์เราล่ะ จงอย่าได้ดูแคลนพลังทำลายล้างนี้ จงรีบหนีให้ห่างจะปลอดภัยที่สุด ข้อที่แปด กลิ่นไหม้และกระแสลมร้อน ยุคสมัยนี้เป็นยุคของการสื่อสารที่รวดเร็วฉับไว สมเป็นยุคแห่งเทคโนโลยี ระบบการเตือนภัยล่วงหน้า มักจะเป็นสิ่งที่พึ่งพาข้อมูล การแจ้งเตือน และการแนะนำวิธีปฏิบัติตัว แต่สัญชาตญาณอันเป็นระบบเตือนภัยพื้นฐานที่ติดตัวมนุษย์มาแต่กำเนิด ก็ยังคงสามารถเป็นที่พึ่งในการรักษาชีวิตรอด จากสถานการณ์ฉุกเฉิน จากธรรมชาติต่างๆได้อย่างดี ขอเพียงแค่ทุกท่านไม่ประมาทและมีสติอยู่เสมอ เมื่อยามใดที่ได้กลิ่นไหม้ในระดับรุนแรงที่มาตามสายลม สัมผัสความร้อนที่มาตามสายลม ให้คุณมองหาหมอกควัน ฝุ่นละอองหรือขี้เถ้าที่อาจลอยมาตามกระแสลม รวมทั้งสังเกตการอพยพดิ้นรนหนีหาที่หลบภัยของสัตว์น้อยใหญ่ นั่นหมายถึงสัญญาณของการเกิดไฟไหม้และไฟป่าที่อยู่ไม่ไกลจากตัวคุณ จงตระหนักเสมอว่าไฟสามารถเผาผลาญพื้นที่และลุกลามได้อย่างรวดเร็ว หากพบว่าอยู่ในทิศทางลมให้เร่งอพยพและหาสถานที่ปลอดภัยทันที ข้อที่เก้า ต้นไม้ที่คดเคี้ยวและโค้งมน กลุ่มต้นไม้ที่บริเวณโคนมีลักษณะโค้งมน ต้นไม้ที่เติบโตมีรูปทรงเช่นนี้สามารถใช้เป็นหลักฐานแสดงการเคลื่อนตัวของดินที่เกิดจากแผ่นดินถล่มในบริเวณนั้นๆ นั่นชี้เห็นว่าในพื้นที่นั้นๆเคยเกิดดินถล่มมาก่อนและอาจจะยังคงเป็นพื้นที่เสี่ยงภัยต่อการเกิดดินถล่มที่ต้องเพิ่มระดับความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการทำกิจกรรมใดๆที่อาจทำให้พื้นที่บริเวณนั้นเพิ่มความอ่อนไหวและเปราะบางจนอาจเกิดเหตุซ้ำ ข้อที่สิบ เสียงคำรามแผ่นดินไหว ก๊าซและควันพวยพุ่ง การปรากฏของแมกมาหรือหินหนืด แผ่นดินไหวที่มาพร้อมกับการปล่อยก๊าซนั้นเป็นสัญญาณเตือนว่าภูเขาไฟกำลังจะปะทุ แมกมาหรือหินหนืดที่หลอมเหลวอยู่บริเวณใต้ผิวโลกกำลังนำความร้อนจากเปลือกโลกขึ้นสู่พื้นผิว หรือในทางกลับกัน แมกมาที่เป็นหินร้อนหลอมเหลวนี้มีการเคลื่อนไปตามแนวรอยเลื่อนของเปลือกโลกที่อ่อนไหวจนทำให้เกิดแผ่นดินไหวมีแรงดันก๊าซพลังมหาศาลก่อตัวขึ้นภายในภูเขาไฟใต้พื้นผิวโลก และหากความรุนแรงเพิ่มทวี แมกมาจะปะทุเป็นลาวาออกมานอกเปลือกโลก จากปรากฏการณ์ดังกล่าว นับเป็นสัญญาณเตือนที่มีเวลาเพียงพอให้เตรียมตัวป้องกัน และอพยพเคลื่อนย้าย และนี่ก็คือ สิบ สัญญาณเตือน ลางบอกเหตุก่อนเกิดภัยพิบัติที่เราได้นำมาฝากท่านผู้ฟังกันในวันนี้ค่ะและสุดท้ายนี้ก็ขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟัง ถ้าท่านชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ